ครับวันนี้ก็มาพบกับ Vewillare นะครับ ใน mario ครับ เป็นเกม เล่นผมเล่นมันตั้งแต่เด็กนะครับผมได้กลับมาเล่นเมื่อแป๊บๆนี่เองครับคิดถึงแบบเก่าๆนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น mario ไปทางลัดนะครับจบให้ไวที่สุดเท่าที่ผมทำได้นะครับ ลองดูครับเราต้องมาชมกันดูครับ ดัดหนึ่งฮะ โหมุมนี้คลาสสิกมาก ผมกะจะเล่นแบบไม่คุยกับพวกนี้เลยนะครับ แต่เก็บอัพไว้บ้างก็ดีนะครับ เผื่อไว้อ้าวไม่โดนอีกไม่ตาย ไม่ตายไม่เป็นไรครับเราจะไม่ยุ่งกับมันครับ ขึ้นทีละขั้นอีก รู้สึกว่าเป็นการเล่นผ่านด่านหนึ่งที่ใช้เวลานานมากเลยครับ นานมาก นี่ขนาดผมรีบเลยเนี่ย ต่อไปด่านสอง เข้าท่อแล้วครับ แล้วก็ลงข้างล่าง ตรงนี้ครับผมจะข้ามด่านข้ามขึ้นข้างบนตรงนี้ครับไม่คุยไม่พูดไม่จากับใครแล้วครับ ขึ้น ขึ้นไป ขึ้นตรงนี้จะไม่มีอะไรนะครับวิ่งผ่านอย่างเดียวครับไม่พูดไม่จาคนข้างล่างเลยครับ อ้าว ยังได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดข้ามเวิลด์ของ นี่ครับ ไปด่านสี่เลยนะครับ แต่ อย่ามาตัดหน้าอีกไม่อยากจะคุยไม่อยากจะคุย ไม่คุย อย่ายุ่งได้ไหม เอาลงไม่ได้ลงไม่ได้ ผิดท่อเปล่า ท่อนี้ ได้ครับได้ยังได้ ก็ผิดท่อแล้ว โอ้โห พลาดครับพลาดเกือบ แล้วครับ อ้าว คือผมหลอนอะไรเปล่าเนี่ย อ้าวผ่านครับผ่านฮะ ต่อไปก็42 42ไปไหนลงข้างล่างอีกใช่ไหม ลงข้างล่างอีกครับ โอ้โห ถ้าจะเล็กขนาดนี้นะครับ เกือบไปแล้วเกือบไป ไม่เป็นไรครับวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวครับ ตึ๊ดตึ๊ด โอ้โหได้ครับได้ยังได้ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลัดนะครับ ทางลัดไปไกลๆเลยครับ <laughs> คือตรงนี้จะเป็นจะมีจุดข้ามเวิลด์ของ ที่นี่อยู่นะครับ โอ้ย เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะมีจุดข้ามเวิลด์ไปดาด8เลยนะครับ ลงท่อไปแล้ว7ดึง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  เกือบไปครับ อย่างไรโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวครับไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น วิ่งวิ่งมีไหนอะไรเข้าได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่ได้ ได้ไหมโอ้ได้ยังได้ครับมีอยู่ที่หนึ่งอยู่ โอ้ยวันนี้ค่อนข้างเจ็บคอนะ เป็นหวัดเล็กน้อยครับ อ้าวไปเอาไม่มีลงได้แล้วมั้งเนี่ย อ้าวตายตายตาย เอาวิ่งวิ่งอย่างเดียวเอาไม่เอาอีกแล้วฮะ จะไปมงทำไมก็ไม่รู้ อุ้ย เกือบไปครับมันหลอกมันหลอก อ้าวยังไงอ้าวอ้าว ผ่านยังเอายังมันหลอกอีกแล้วครับมันหลอกตาครับ เฮ้ยโอ้โห รู้สึกลังเลไปนิดนึงครับเมื่อกี้ โอ้โหผ่านได้ผ่าน <laughs> เกือบไปเมื่อกี้ อ้าว เอาเวลาก็จะหมดอีก ทีละนิดทีละนิดจะแจ่มใส โอ้โหผ่านครับผ่าน เกือบไปแล้ว โอ้ยเจ็บคอ ตอนนี้ก็จะมา82ต่อนะครับ โอ้โห หนักอกหนักใจกับมันมากครับ มันต้องหมอบไปนี่หว่า โอ้โหโชคดีที่มันยิงทีหลังนะครับยิงเมื่อกี้ตาย ตรงนี้ จำได้ว่ามันยาว <laughs> วิ่งครับไม่สนไม่เก็บเหรียญไม่อะไรทั้งสิ้นครับวิ่งอย่างเดียวครับตอนนี้ วิ่งวิ่งโอ้โห เห็ด เหยียบจึกอ้าวเลข7ครับในสุดก็ผ่านมาผ่านอย่าง จะหายใจคว่ำนะครับ แล้วก็83ต่อนะครับ ต้องใช้ความพยายามสูงมากเลยครับ ฮึดฮึดฮึดไม่สู้ไม่สู้ ไม่ขึ้น อุ้ย อุ้ยโอ้โหเกือบครับเกือบ แจ๊ะแจ๊ะ โอ้โหผ่าน ไปด้วยความปราณีตแล้วโอ้โหธงอยู่ข้างหน้าธง ผ่าน ตื่นเต้นมากครับ มาด่า84กันต่อเลยนะครับเดี๋ยววิ่งไปด่าสุดท้าย ลงท่อแรกเสร็จแล้ว ไม่มีเห็ดให้เก็บเลยหรือไงเนี่ย เอาไม่สู้เอาตกตกเอาตกตก อ้าว คือลื่นครับลื่น ลงครับ เสร็จแล้วขึ้นมา ลงท่อนะครับต้องวิ่งผ่านไปก่อนนะครับแล้วกลับมาใหม่ไม่งั้นมันจะไม่ว่ายน้ำนะครับ ผม <laughs> รู้สึกว่าเล่นมานาน แล้วเริ่มเบลอแล้ว กระโดดข้ามโอ้โหผ่านได้ไงวะเนี่ย วิ่งวิ่งสำเร็จครับสำเร็จ ผ่าน Thank you mario เสร็จแล้วโอเวอร์เลยครับ ในที่สุดก็จบแล้วนะครับ จบได้อย่างภาคภูมิใจมาก ในที่สุดก็จบแล้ว ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม VWR มานะครับ ขอบคุณครับ